ผม ภูภาวนาครับ ผม สนใจในเรื่องของ การซ่อมหม้อต้มกาแฟนะครับผม หรือคือเนื่องจากผมเนี่ยมีแนวความคิดว่าผมเนี่ยจะเปิดร้านกาแฟ แต่บังเอิญว่าไอ้ตัวหม้อต้มกาแฟของผมนั้น มันมีอาการว่ามันจะชำรุด ผมก็เลยมีความคิดว่าถ้าเพจนะครับของ TikTok คือร้าน ครูเบิร์ตครูเบิร์ตรับซ่อมหม้อต้มกาแฟนะครับครูเบิร์ตรับซ่อมหม้อต้มกาแฟนะครับ ผมก็เลยได้มาที่ร้าน ได้มาที่ร้าน ก็เลยก็เลยสนใจนะครับ แล้วก็เลยคุยกับครูเบิร์ตว่าถ้าผม จะมาเรียนเนี่ยครูเบิร์ตรับสอนไหม ครูเบิร์ตก็บอกว่ายินดีนะครับ ยินดีรับรับสอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เรียนไปแล้วประมาณสักสิบวัน โดยมีครูอาร์มนะครับครูอาร์มครูอาร์มคอยเคี่ยวเข็นผมคอยตีผมอยู่
ครับ <chuckles>
แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยเริ่มเข้าใจในระบบของหม้อต้มกาแฟ
ครับผม
ทำให้ผมได้ได้ได้มองเห็นว่าถ้า หม้อต้มกาแฟ มันเกิดการเสียในจุดใดจุดหนึ่ง ผมสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวผมเอง นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมพอใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ก็ดีใจนะครับ ถ้า อยากจะ มีความรู้เหมือนอย่างผมนะครับ ก็ให้ติดต่อมาทางครูอาร์มหรือครูเบิร์ตนะครับ ตามตามเพจของเพจทั้งครูอาร์มครูเบิร์ตได้นะครับ ขอบคุณมากครับ